เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา วิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์นานาชาติ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นเจ้าภาพการจัดประชุมคณะกรรมการองค์กรผู้บริหาร คณะทันตแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อร่วมหารือแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านการเรียนการสอนและการวิจัย โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กล่าวต้อนรับ ณ ห้องประชุมช่อประดู่ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ การประชุมคณะกรรมการองค์กรผู้บริหารคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย มีศาสตราจารย์คลินิก ดอกเตอร์นายแพทย์ทันตแพทย์สิริชัย เกียรติถาวรเจริญ คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นประธาน พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทันตแพทย์สิทธิชัยขุนทองแก้ว คณบดีวิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์นานาชาติ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เข้าร่วมการประชุมทั้งนี้คณะกรรมการองค์กรผู้บริหารคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย ซึ่งมีสมาชิกจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ โดยได้หมุนเวียนเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อร่วมหารือแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านการเรียนการสอนและการวิจัยของแต่ละมหาวิทยาลัยร่วมกันจากนั้นบ่ายของวันเดียวกัน ผู้เข้าร่วมประชุมได้เดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เช่น โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ ห้องเรียนอัจฉริยะ สมาร์ทคลาสรูม อาคารเรียนรวม หก ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หอพักนักศึกษา และอุทยานพฤกษศาสตร์อีกด้วย